สวัสดีครับทุกท่านเนาะ
มุมนี้
อันนี้ก็จะเป็นการโบกปูนแล้วนะฮะเพราะว่า ผสมปูนไว้แล้วเรียบร้อยนะเสาก็ตั้งเรียบร้อยด้านหน้าเนาะ3ต้นเนี่ย
FC รับชมไกลๆเนาะ
เดี๋ยว
ว่าเดี๋ยวผมขอใช้พื้นที่ตรงนี้
มาดูกันเลย ขอไปตั้งกล้องก่อนทุกท่านนะเพราะว่า
วิธีจับเสาเสาบ้าน
จะได้เห็นวิวบรรยากาศการทำงานของ ทีมงานพวกเราเนาะนะ
บ้าน
มาเลย
ก่อนอบปูนครับ
มา หิว หิว
เอาคนละคู่เลย เอาคนละ คู่ก็ได้กัน
เรียง
วันนี้เต็มที่หน่อยเพราะว่าไม่ได้กลัวเสื้อเปื้อนนะ เมื่อวานกลัวเสื้อเปื้อนเลยไม่ค่อยกล้าที่เท่าไหร่
เสาเอาไว้น้ำนะครับ ไปลาดปูน
น้อยมาถ่ายรูปไปหน่อย พี่เอกก็จะเป็นคน
เพราะว่า
สายเดิน
เดี๋ยวผสมให้
เอาเลย
ลูกนี้ยังไม่พอใช่ไหม
ใส่สาย สาม
ครับรอครับรอคุณหาคุณใดหรือว่าสบายดีทุกท่าน FC
ครึ่งลูกสามหลุม
หลังจากที่เราจับรับเสาแนวเสา เรียบร้อยแล้วครับผม ได้รับน้ำตั้งฉากได้แนวเสา ด้านขวางด้านตั้งนะครับเราก็จะโอบเสา FC เพื่อความแข็งแรงนะครับ FC
หลุมใหม่แล้วป่ะ
ครับผมโอบเสา FC
ขอก่อนนะ
ซึ่งการทำโดยที่นี้ก็ที่ตอนที่เราขึ้นทางข้างบนมันจะเสาจะไม่โยกนะครับ บางพื้นที่อาจจะใช้ไม้ค้ำเราจะไม่ใช้ไม้ค้ำนะครับผม FC เราใช้ปูนอบพวกนี้ก็ขึ้นทำงานได้สบายเลยครับผม ก็เป็น เทคนิคเล็กน้อยนะ วิชามาเล็กน้อยนะครับผม เดี๋ยววิชามาครับ บ่าวสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมบ่าวที่ได้ ใส่เยอะเลยแข็งแรงไปเลย เดี๋ยวถามหาช่างด้วย
ฮะ
เดี๋ยวถามหาช่างนะ
ถามหาช่างเหรอ ไปไหนเนาะเฮ็ดบ่
เอ๊ะ
ถามหาแล้วก็บอกว่าโอ้ยเขาไปแล้ว เขาบ่อยู่
คือทำแบบนี้ต้องมั่นใจครับว่าเราทำถูกวัดอะไรถูกต้อง FC มันจะได้ทุบหนัก FC ต้อง แต่ไม่ใช่ร้านเรานะครับ FC
ใช่ ทำไปเลย
นี่เนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
นี่สามเสาแรกนะครับพี่
ไป
โอ้พี่ปุ้ยก็ลุยเลย
เดี๋ยว
นี่มาหิ้วปูนอยู่ด้านโน้น
เดี๋ยว คือเราเป็นช่างที่ นิ่ง
สวัสดีครับ
โอ้ยโอ้
สวัสดีครับท่านนะ
โอ้ โอ้ย
ไหนก็ได้ใส่เลยที่มันน้อยๆฮะ
ถ่ายอุ้ย อุ้ย
อะไร
ไปเข้าไปดู
ถ่ายอุ้ย
ฮะ
มันเข้าได้ปะ
หินเข้าเหรอ
เออไหนวะ
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ย
มันเข้าบ่
โอ้ย โอ้
หินเข้า
เขา
อากาศเข้าหรือเปล่า
เอ้ย
ล่าสุดทางโน้นพลาดแล้วนะพี่
โอเค โอ้งานเข้าเลย
งานเข้าเลยเหรอ หินเข้าเหว
เอ้ย ไอ้ดู
ได้อยู่นะ
เนี่ย
เนี่ยได้แล้วนี่
โอ้เอา กินเนาะ
ได้อยู่
หลังได้ไหม
ตาย
เร็วหลังได้
ล่าสุดนะปูนหมดแล้วผมจะผสมให้ใหม่
เดี๋ยว น้อง
ปูนหมดแล้วพี่น้องแล้วหมวก
นี่ขอเสียขอเสียขอเสียเอ้ยเอาไม้ที่แทงไปแทงปูน
ได้ยินข่าวมาว่าหินเข้าเมื่อกี้นะไม่รู้ว่าเดี๋ยวให้พี่ปุ้ยเป็นคนเสิร์ฟน้ำ
แทง แทงไปนะ โอ้มือเหรอ เออ
ตักน้ำมานะ
อีกนิด
เดี๋ยวผมจะ ผสมปูนให้ใหม่
โอ้
ได้ปะ
โอเคเอาโอ้อีกนิด
ก็จะ
โอ้ยผัดมือ
เริ่มลุยกันต่อนะพี่
เอ้ย
ทางโน้นก็ วิวสวยจังเลยนะครับ
อีหาอะไร
ระดับเสาอยู่
หาอะไรทำเลย ทำที่ข้าวก่อนให้ดูแบบนี้ก่อน
ทำช่วยเลยวะ
โอ้
เอาเรื่องตัวนี้ก็ได้กันมา
เออ
ตัวยาว
เออ
อย่างนี้ได้ไหม ถึงก่อน
เออได้นี่ได้ตรงนี้นี่ ทำประมาณเออ เดี๋ยว ได้แล้ว
ไว้ก่อนนะครับ เนี่ย
ดู
มันจะไม่ตกนะ
จัดเลย
ตกใจหมดเลย อันนี้คือการผสม
เออเอาเฮ้ย
เอ
โอ้
๊
สูตรการผสมปูน
โอ้เกือบตาย
นะฮะ
โอ้
เพราะว่าถ้าสูตรไม่ได้
เกือบตาย
เกือบรอด
ปูนจะ
เข้าไปเนี่ยโอ้ย
เกือบงานเข้าแล้วสิครับ
โอ้ย
เอียง
ตายแล้ว
เราก็จะเป็นต้องผสม
เสาเอียงนิดนึงนะฮะแต่ก็แก้ไขสถานการณ์ได้แล้วเนาะ
การ
หาเร็ว
โอเค
ได้แล้ว
อ่ะ
เดี๋ยว
คือด้านหน้านี้เราอบปูนเสร็จแล้วนะฮะทุกท่าน
นั่น เราปูน
นี่
อย่างละนิดนะครับพี่
เสร็จไปแล้วสามเสา
ครับผม
เสานี้จะกว้างหน่อย
แห้งวันนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ขึ้นแบบทำงานได้เลยเนาะนะอาจจะมีคำเล็กน้อยเนาะก่อนขึ้นเนาะเพื่อความแข็งแรง
ได้ไหมทำไหม ทำป่ะ
นี่ทำได้ยังไงเนี่ย
ได้เดี๋ยวผมจัดให้
ทำมาวันนี้นะ
ฮะ
ทำมา อะไรวะ เสามันเบี้ยว
ไปฝั่งไหนพี่บอก
มาคนนี้จบเลย
อันนี้เนาะ
นี่ อันนี้ได้แล้ว นี่ทำไม่ได้ โอเค เจ็บเลย
ได้พี่ ได้ไหม
อยู่ เอ้ย
เดี๋ยวผมจับเดี๋ยวไป
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ผมฝากจับไม้หน่อย
เดี๋ยวฉันจะเข้ามาที่นี่
อืม
เดี๋ยว
ได้ไหม
มันไม่มีคำนะ
ได้ไหม
นิดเดียว มีเออ เอ้ยปะทู
โอ้ได้
ยอดเลย ยอด
อย่าขยับนะอย่าขยับนะ
เขียวเลย
โอ้
สวยเลย
ไปจริงๆบอล
สวยสวย
เดี๋ยวอย่าหายใจ
ห้ามจับนะ เออ
ดูดิได้แล้วครับ 3 เสาตอนนี้
โอ้โห นะ
เดี๋ยวเหลือไล่เตะด้านหลังใหม่เนาะ
ใช่ใช่
3 เสา
โอ้โหมือเสาอีเวนเลย
พี่นายก็ไม่รอช้าด้านนู้นผสมปูนเพิ่ม
คือใส่ทรายแล้วมันเป็นน้ำมันเข้าไปแล้วทรายมัน
แมน
ไม่มือผมยกไง
ไหลแล้วก็
ผมยกมัน
อ๋อจะไปยกมันบ่
อ๋อแมนว่าพี่บ่าวไม่โยกโอ้ยอม้รับ
โอ
เข้าไปดิ
โอเค
ไม่อยู่ใส่หรอก
อยู่ดีบ่ว่าดีว่างั้นเถอะ <laughs> โอเคฮะทุกท่านตอนนี้เสาด้านหน้าทั้ง 3ต้นนะครับก็
ไปแล้วนะเสาด้านหน้า 3 เสา
นะได้รับการโอบสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะ เหลืออีกฝั่งด้านนี้นะฮะ
อ๋อ
ยังไม่ได้โอบเนาะเดี๋ยวเราตั้งจับระดับก่อนนะครับ
เหลืออีก3 เสาด้าน
เดี๋ยวหนัก
นะ1 2 3แล้วเดี๋ยวก็ โอบเสาแล้วก็ถือว่าจบ
ลงน้ำมันไม่ได้หรอ
นะจบแล้วนะถือจบภารกิจนะวันนี้เลยนะฮะทุกท่านงานก็ไม่มีอะไรแล้วนะ
เสามันงอนะพี่บ่าว มันงอปลายนิดนึง เพราะว่าน้ำจับดูมันไม่เสมอกัน
พรุ่งนี้โน่นถึงจะนะครับได้ถึงงานนะครับ
เอา เดี๋ยวดู
ฮะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมสวัสดีครับ
อ่ะพี่บ่าวก็
ได้คลิปนี้สวัสดีครับ
เช็ค
ตัวนี้อยู่หาไหน
นะครับด้วยความ
เดี๋ยวนี่จริงอ่ะ
ได้เดี๋ยวทำให้
ครับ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 นะ
เดี๋ยวทำให้
ทำเลย
อัพคลิปทิ้งไว้ก่อน
ไอ้มันสวยไปแล้วนี่สวยไปเลย ไม้เอ้ไม้สั้นเลยสั้นอ่ะต้องยาวมาก
อันนั้นละ
มานี่เดี๋ยวเดี๋ยว
เดียวนี่บ่
เออ นี่ โอ้
ได้ปะ
ไปเลยนี่ดูอะไรเตี้ยวะ
ไม่เตะหรอก
ได้ไหม
พยายามจะเตะแล้วกันเดี๋ยวสักพักมันเซ็ตตัวก่อนเดี๋ยวค่อยเอาออก
ได้เหรอ โอเค
อ่ะโอเคฮะทุกท่าน
ห้ามเตะนะเว้ย
<laughs> คลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ